หนึ่งสองครับสวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิจงลำครับ
สวัสดีครับ ผมนายภาณุวิชญ์ คุ่ยต่วนครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปสเตอร์สถานที่ฝึกงานนะครับ สถานที่ฝึกงานของผมคือสโมสร
โตโก
โตโกคัสตอมยูไนเต็ดนะครับสโมสรโตโกคัสตอมนะฮะก่อตั้งขึ้นในปีพศ 2497 นะครับมีจุดประสงค์เพื่อให้พนักงานในองค์กรมีสุขภาพแข็งแรง และต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาวงการกีฬาไทยสโมสรโตโกคัสตอมยูไนเต็ดมีทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมด 7 คนนะฮะนักกีฬาในทีม 30 คน ตอนนี้กำลังแข่งขันในไทยลีก 3 ครับ
ภาระงานที่ได้รับนะครับ และประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอบอุ่นร่างกายก่อนซ้อมและหลังซ้อมครับปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเหลือดูแลจัดเตรียมอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมครับ ผู้สามนะครับ ผู้ช่วยฝึกสอนดูแลการฝึกด้วยแรงต้านนะครับผมสี่นะครับผู้ช่วยฝึกสอนในการออกแบบโปรแกรมและเฉพาะทางฟุตบอลครับ
โครงการหรือผลงานดีเด่นนะฮะหนึ่งนะฮะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลนักกีฬาในวันที่มีแมตช์การแข่งขันดังนี้นะฮะหนึ่งนะฮะสโมสรโตโกคัสตอมชนะ6-4 6
6-4สโมสรกองบัญชาการป้องกัน
อากาศและชายฝั่งนะครับในวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ครับ
สองนะครับสโมสรโตโกคัสตอมนะครับ ชนะ 3-0สโมสรฉะเชิงเทราไฮเทคนะครับ ในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ครับ
ประสบการณ์ที่ประทับใจนะฮะฝ่ายจัดการของสโมสรมีความเป็นมืออาชีพและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับทีมงานสตาฟโค้ชไม่หวงงานสอนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
พี่เลี้ยงที่สถานที่ฝึกงานนะครับ ใช้งานมีความท้าทายและเหมาะสมต่องานนะครับ บรรยากาศในทีมนะครับมีความเป็นกันเอง มีความเป็นพี่น้องครับรักและเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ข้อเสนอแนะสู่รุ่นน้องนะฮะหมั่นใฝ่หาความรู้อยู่เสมอทั้งเรื่องทฤษฎีและเรื่องปฏิบัติครับนำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในหน้าที่ของเราเองครับ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีมากกว่าผู้พูดครับ
พร้อมทำงานที่ได้รับมอบหมายอยู่สม่ำเสมอครับทำงานให้มีคุณภาพเรียบร้อยครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ